ค่ะแต่ว่าเป็นวิกผมแท้
ก็คือในเรื่องเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุคใช่
เลย เดินหน้าด้วย
ครับ
5 4 3 2 5ในเรื่องเปลี่ยนลุคมากเลย
เปลี่ยนลุคเลยผมสั้นอุ้ยผมสั้นคือ นี่น่าจะสั้นที่สุดแล้วค่ะสำหรับผมทรงนี้
ซึ่งในชีวิตไม่เคยตัดผมสั้นแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลยใช่
เป็นไงพอเราเห็นแล้ว ลุคนี้นะน่าสนใจไหมคะ
คืออยากจะบอกว่าทั้งพี่แดนแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยทรงนี้เข้านะหรือว่าจะตัดเลยเอ้ยยังไงอ่ะ <laughs> เขาว่าอย่างนี้ใช่ ก็เป็นลุคที่แปลกใหม่ดีค่ะแล้วก็พอได้ดูในละครได้ดูแบบภาพรวมทั้งหมดก็รู้สึกว่าเอ้ยก็สวยเหมือนกันนะ
กับ feedback ละครดีมากๆเลยเหมือนกันครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าทุกคนแบบว่า จะตอบรับเราดีขนาดนี้ก็รู้สึกชื่นใจแทนพี่ๆทุกคนในทีมค่ะ
หลายคนชื่นชอบความ fierce ของเราความแซ่บของชุดต่าง
ใช่ค่ะอาจจะเป็นด้วยชุดด้วยอะไรด้วยแล้วก็ความ fierce ของเราในเรื่องบทด้วยค่ะทุกคนก็เลยถูกใจ
ค่อนข้างไกลตัวพิงค์พลอยไหมคะกับ
โหไกลตัวมากไกลตัวมากค่ะแล้วก็เป็นเรื่องในระบบข้าราชการด้วยแล้วก็ใน character ของคุณภวานีอะค่ะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดมั่นในความยุติธรรมมากๆซึ่งถามว่าไกลตัวเราไหมก็ค่อนข้างที่จะไกลตัวคือเราต้องเชื่อว่าเราเป็นตัวละครนี้จริงๆแล้วเราก็ต้องคิดตามเขาว่าเอ้ยคนที่เขาเชื่อมั่นในเรื่องเนี้ยเขามีความคิดกระบวนการคิดยังไงใช่ก็ยากค่ะยากมากไกลตัว
แต่ความแซ่บไม่น่าจะไกลตัวใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ค่อนข้างได้อยู่ถ้าเป็นเรื่องในเสื้อผ้า <laughs> ใช่ค่ะ
แต่ชุด มีหลากหลายเยอะ
เยอะมากใช่ค่ะคือไม่ใส่หมวกก็โพกหัวไม่โพกหัวก็ผูกคอใช่ หลายสีเลย
จริงๆ happy แค่ไหนกับการทำงานที่แฟนๆมองเห็นศักยภาพของเราแล้วเขาก็ชื่นชอบ
happy มากค่ะ happy มากเอาจริงรู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนได้เห็นศักยภาพเราในเรื่องนี้แบบเต็มๆเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันยากมาก character ก็ยากคำพูดก็ยากค่ะก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นสักทีว่าเออหนูก็มีความสามารถแล้วก็ตั้งใจในทำงานมากๆ
พลอยเชื่อจังหวะแล้วก็เรื่องเชื่อเรื่องจังหวะแล้วก็โอกาสแค่ไหน
เชื่อมากคือจริงๆแล้วคติประจำใจหนูก็คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมใช่หนูคิดว่าสักวันคือ ความสม่ำเสมอของเราค่ะจะทำให้ทุกคนเห็นเองว่าแบบว่าจริงๆเราเป็นคนยังไงใช่
ต้องยอมรับว่าบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยนางเอกคนนี้คือใครอ่ะแบบว่าอาจจะยังไม่รู้จักแล้วพอมาเห็นผลงานแล้วก็อยากจะติดตาม
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกหน่อยไหมว่าอุ้ยที่ผ่านมาเราก็หลายเรื่องมาแล้วนะแต่แบบ
อุ้ยไม่น้อยเลยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าเฮ้ยพอเขาเห็นเราในเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเขาประทับใจแล้วเขาอยากจะติดตามเราต่อที่อีกอันนึงที่ประทับใจเหมือนกันคือเคยเห็นแบบว่า เฮ้ยแต่ก่อนอ่ะก็ดูนะแต่ว่าไม่ได้แบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นเรื่องนี้รู้สึกว่า ชอบเลยแบบเรื่องนี้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็ยิ่งทำให้เราแบบประทับใจไม่น้อยค่ะใช่
แฟนๆเขาคาดหวัง character อะไรใหม่ๆในตัวเราบ้างไหม
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะคาดหวังอยู่เพราะว่าที่ผ่านๆมาเราก็จะค่อนข้างได้บทแบบว่าสู้คนใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้มันก็จะเป็นสู้คนในบทบาทที่ทุกคนสามารถแบบว่าอินไปด้วยกันได้มันก็เลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ด้วย
อืม อย่างแฟนๆเขาเรียกร้องแบบว่าซีรีส์ยูริจะมากันแล้วไหม
อ๋อ อู้ ยังไงล่ะหนูได้อยู่แล้วใช
เออ่หรือว่ามีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
เราพร้อม อุ้ยยังไม่มี อยากพูดได้เลยใช่ก็อยากก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่อยากเล่นเหมือนกันค่ะใช่
อ่าแฟนๆเขาชงเข้มไหม แบบว่าชง
อะไรนะคะ
ชงเข้มไหม
เข้มไหมแบบว่าอยากให้เราเล่นยูริอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอยู่นะคะ มีแบบว่าตัดกับน้องปูเป้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีมาเมนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ ก็ดีใจค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็เล่นได้ค่ะ ไม่ติดเลย
ปูเป้ว่าไงบ้าง
ยินดีค่ะ คนนั้นยิ่งยินดี
<laughs> รอจังหวะอยู่
ใช่ รอก็คิดว่าถ้าเกิดว่าได้คู่กันก็จะเป็นเคมีที่ทุกคนชื่นชอบค่ะใช่
พิงพลอยมองมันเป็นความท้าทายยังไงกับการเล่นยูริถ้าในอนาคตเราเล่นกับ
หนูว่ามันก็ท้าทายสำหรับนักแสดงนะคะ เพราะว่าเราจะทำมาออกมายังไงให้มันดูน่ารัก มันไม่ได้ดูแบบเหมือนเป็นการแสดง ไม่ได้ดูเป็นการเสิร์ฟจนเกินไป เป็นความธรรมชาติที่แบบว่า เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันอยู่ด้วยกันมี moment อะไรด้วยกันที่มันออกมาธรรมชาติ ซึ่งมันก็ท้าทายค่ะ
เราต้อง love scene กับผู้หญิงด้วยกันนะ
ใช่ก็ ตื่นเต้นเหมือนกัน
<laughs>
ใช่ค่ะ แต่ก็อยากเล่นค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆด้วย
เรากลัวเขินไหมเพราะเล่นกับปูเป้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้น้องไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เราไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้องอะบอกว่าเฮ้ยหนูว่าจะแบบอะไรอย่างงี้
เนาะ
จะหลุดขำหรือว่าจะเขิน
ใช่ ใช
จะเป็นบทขำแล้วนะ
่นะว่าบอกว่าจะหลุดขำอะไรอย่างงี้แต่คิดว่าถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆก็คงตั้งใจทำงานใน part ของเราใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงด้วยกันมันทำให้ love scene มันง่ายขึ้นไหมอ่ะเพราะว่ามันด้วยความที่เข้าใจกันอยู่แล้ว
สำหรับหนูเหรอ หนูไม่ติดนะคือไม่ได้ติดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราก็ชอบเขาชอบดู อะไรน่ารักแบบนี้อยู่แล้วแหละก็คิดว่าไม่น่ายาก
จริงๆมีผู้ใหญ่แง้มๆมาหรือยังแบบว่าอุ้ยอยากสนใจหรืออะไรอย่างงี้
ยังเลยฝากได้ไหมคะ วางวางวางใช่เสิร์ฟได้ค่ะเสิร์ฟได้
เออ เออ
โอเคไหมโอเค
โอเค ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพิงพลอยลูกนี้นะครับ ต้นเหมือนได้เลยเออเห็นไหม